สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเรามาแล้วค่ะช่วงนี้โควิด สิบเก้า นะคะก็ต้องเว้นระยะห่างกันค่ะทำให้หลายๆคนรวมทั้งสองด้วยเนี่ยไม่ได้กลับไปหาครอบครัวที่บ้านเลยค่ะแต่ก็ยังส่งความคิดถึงความห่วงใยเป็นรูปแบบอื่นค่ะอย่างโทรศัพท์ไปหาไม่ก็วิดีโอคอลหานะคะว่าแต่คำว่าเป็นห่วงเป็นใยภาษาใต้เนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรกันเนาะเดี๋ยวมาบอกนะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะในพื้นที่ภาคใต้และภาคอื่นๆเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันที่ภาคเหนือก่อนนะคะอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งค่ะภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงแปด องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะภาคกลางอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สองถึงห้า องศาเซลเซียสค่ะภาคตะวันออกอากาศเย็นอุณหภูมิจะลดลง สองถึงห้า องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ทางตอนล่างของภาคตลอดช่วงส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่และตรังทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะเช็คสภาพอากาศบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเราด้วยจ้าคำว่าเป็นห่วงภาษาใต้เนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรอ้าวเดี๋ยวไปเรียนรู้กับเจ้าของภาษาคุณแม็กไตรนุ่มแก้ว
คำว่าเป็นห่วงหรือว่าคิดถึงเนี่ยภาษาใต้เขาใช้คำว่าว่างเวิร์ดว่างเวิร์ดจังตัวอย่างเช่น โควิดเนี่ยไล่วันแล้วไม่ได้รบบานเลยรู้สึกว่างเวิร์ดคนในบ้านจังก็หมายความว่าเราไม่ได้กลับบ้านมาหลายวันแล้วตั้งแต่โควิดก็รู้สึกคิดถึงเป็นห่วงคนที่บ้านจังเลย
ขอบคุณพี่แม็กไตรด้วยนะคะแนะนำภาษาใต้วันนี้ก็ได้รู้เพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วนะคะช่วงนี้เนี่ยหลายคนคงไม่สามารถจะเดินทางไปไหนมาไหนโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงนะคะจากสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็ส่งความรักความห่วงใยความคิดถึงในรูปแบบของวิดีโอคอลหรือว่าจะโทรหากันก็ได้นะคะใกล้ๆไม่มีปัญหาถ้าใจเราไปถึงสักอย่างคุณผู้ชมหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ